Fortuner TRD นะครับ คันนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อรถปี 2019 นะครับ ได้เป็นแบบนี้เลยนะล้อแม็กขอบ 20 TRD รถปี 2019 คันนี้เลขไมล์เพียง 40,000 กว่าโลนะ สวย ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบคัน มาดูรถคันนี้ว่าจะสวยงาม น่าซื้อ น่าเอาไปใช้สักแค่ไหนนะครับ คันนี้รถเดิมๆเลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกอไม้กับสีเลี่ยมชำรุดสูญหายนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime กระจังหน้าแบบฉบับของ TRD เลยนะครับ อันนี้เป็น TRD เวอร์ชัน2 นะครับ ไฟตัดหมอกแบบ LED กระจังแบบสวยๆโฉบเฉี่ยวดุดันแบบนี้นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2,800 ซีซี เป็นเครื่องตัวท็อปที่สุดของ Fortuner เลยนะครับ คันนี้ ยางแบบหนาๆให้มานะ รถเป็นสีขาวมุกเป็น Black Top นะครับ ขาวมุกหลังคาดำ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะ พร้อมกับไฟเลี้ยว LED นะครับ มือเปิดประตูแต่งแบบสปอร์ตมาให้นะ ดิสหน้าดิสหลังโช้คเป็นระบบ monotube นะครับ อันนี้เป็นแบบฉบับของ TRD Sportivo เลยนะครับ คันนี้ ไฟท้ายหลังเป็นแบบ LED ตัวโลโก้ Fortuner ด้านกลางเนี่ย อันนี้จะเป็นแต่งมาจากโรงงานเลยเป็นตัว TRD โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็เจ้าของเก่าเนี่ยรักษารถมาก มีscuff plate ด้านหลังอ่ะเป็นแบบแต่งซิ่งๆ แบบนี้มาให้ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะ โลโก้ 2.8 ด้านขวา TRD Sportivo มีมาให้ครบถ้วนเลย ป้ายทะเบียนสวยๆ 3กไก่ชชิง 3964 นะครับ ก็เหมือนเดิมเลย มีการจัดส่งทั่วไทยนะ มีเซ็นไฟแนนซ์ทุกจังหวัดนะครับ ใครดูคลิปนี้จบก็โทรมาหาผมได้เลยที่ 0912229932 โทรหรือว่า ID Line มาได้นะ ผมเซลล์หนึ่งยินดีให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยต่ำสุดตามเงื่อนไขไฟแนนซ์อยู่ที่ 2.29%นะครับ ชั่วโมงนี้ใครตามหา Fortuner สวยๆ สักคันราคาไม่เกินล้านนะ คันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ 1,899,000 บาทนะครับ วันนี้เราขายหั่นราคามานะครึ่งหนึ่งเลย 939,000 บาท ไมล์เพียง 40,000 ใครมองหาไปใช้งาน คันนี้จบครบที่เดียวเลยครับ เดี๋ยวผมพาดูภายในฝาใต้ฝากระโปรงหน้าภายในรถ หลังรถน็อตฝากระโปรงหน้าหลังไม่ขยับเป็นไงนะครับ เดี๋ยวมาชมภายใต้ฝากระโปรงหน้ากันนะครับ รถคันนี้ในเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปได้นะครับ ถ้าฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ที่ประมาณ 16,000 บาทนะครับ ตลอดรู้สัญญาเลยนะ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์แจ้งได้ ซื้อสดมีVAT 7%ค่าดำเนินการ 10,000 บาทนะครับ ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็แจ้งได้ดอกเบี้ยต่ำสุดตามเงื่อนไขธนาคาร 2.29%นะครับมาดูกรฝากระโปรงหน้าก่อนเลยนะ โครงสร้างนะ ไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ คานเดิมนะ มีที่วางตัวนี้พลาสติกตัวนี้มาด้วยนะครับ ตัวสติกเกอร์ฝาโปรงหน้าอยู่ครบถ้วนนะ ตัวนี้ใสๆมันบอกได้เลยครับ อันนี้ผมแจ้งเลยนะ ถ้ารถวิ่งไม่เยอะเนี่ยมันจะใสมันจะขาวแบบนี้ ไม่ขุ่นไม่หมองไม่มัว ถ้ารถวิ่งเยอะจะหมุ่นหมองมัว ยิ่งจอดสตาร์ทเครื่องนานๆเนี่ยมันจะร้อน อันนี้มันจะหมองนะครับ อันนี้ไมล์40,000โลชัดเจนเลย ไมล์40,000แน่นอนตามภาพนะครับ Catalytic เดิมๆนะ ไม่ได้มีตัดแต่งซิ่งมาเลยนะ น็อตฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะครับ ซอกเดิมเม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดนะ ปั๊ม ABS เดิมๆมาจากโรงงานคานเดิม นะครับ ตัวน็อตไฟเนี่ยเดิมหมดนะ ไม่มีแกะไม่มีถอดเลยนะครับ LR สติกเกอร์คานหน้าอยู่ครบนะ ไม่มีถอดเนี่ยลูกศรตรงเป๊ะนะครับนี่ นะ ฝาหม้อน้ำเดิมหมดครับ เดิมๆขาวๆเลยด้วย ภายในสวยมาก ผมบอกเลยใครมองหารถไปใช้งานนะ ราคาต่ำจากป้ายแดงไปล้านหนึ่งอ่ะ ประมาณครับล้านหนึ่งคันนี้ป้ายแดงอยู่ที่1,999,000 บาทนะ เป็นตัวท็อปเลย 2.8 TRD Sportivo ใครมองหา รถสวยแบบมีสไตล์ รุกกี้นะครับ เนี่ยไฟหน้าล้อแม็กขอบ 20 ดิสหน้าดิสหลัง โช้คอัพ หน้าหลังเป็นแบบ monotube สปริงแต่งจากโรงงานให้มาครบถ้วน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime ไฟตัดหมอกแบบ LED กันชนหน้าหลังมาแบบฉบับของ TRD นะครับล้อแม็ก TRD ขอบ 20 นี่ ข้างล่างยังใหม่อย่างนี้เลยครับ สปริงแดงนะ โช้ค monotube ตัวนี้ของเดิมจากโรงงานเลย เลขไมล์40,000 กิโลนะครับ คันนี้ สวยๆเลยนะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับกระจกมองข้างสีดำเป็น black top นะ ขาวมุกหลังคาดำนะครับคันนี้ ตัว scuff plate เนี่ยแต่งเป็นแบบสปอร์ตมาเลย เบาะไฟฟ้าคู่หน้าซ้ายขวา อันนี้เจ้าของเดิมรักษามากดูแผงประตูครับใหม่กริบเลย นะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าซ้ายขวาเนี่ยมีพรมกระดุม 5D มาด้วยเบาะยังไม่ยุบไม่ย่นเนี่ยไมล์40,000แท้ๆครับคันนี้ ตัวแผงบังแดดยังไม่แกะเลย ยังไม่แกะพลาสติกออกเลยนะครับดูภายในกันเนี่ยดูคอนโซล ครับเครื่องเสียงจะเป็น JBL ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับ Tweeter JBL ลำโพง JBL นะเนี่ยดูลายของหนัง ลายเดิมเลยนะครับ ไม่ได้หุ้มใหม่นะเนี่ย ด้ายแดงอยู่ครบเลย ไมล์40,000เนี่ยดูได้เลยครับ มันต้องใหม่แบบนี้นะ ตัวนี้ Air Auto นะครับ มีโหมด Eco Sport มี Tiptronic นะ ที่พวงมาลัยด้วยบวกลบนะครับ อันนี้ ใครมองหา TRD ไมล์40,000ไปใช้งาน คันนี้มาได้เลย แอร์เป็นแบบ 3 แถวนะครับ คันนี้ <coughs> เบาะหลัง หลังคาสวยๆเลยนะ ตัวนี้ มีที่ชาร์จแบตนะ มีไฟบ้านนะครับ ตัวนี้ปลั๊กไฟบ้าน เสียบได้เลยนะ ชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จอะไรได้ทุกอย่างเลยตัวนี้นะครับ ติดไอ้นี่นิดนึงพรมกระดุมเนี่ย ชาร์จได้นะ ผมเคยใช้งานจริงนะ ใช้ได้จริงนะครับ ปุ๊บมีพรมกระดุมแบบสวยงามมาให้ด้วย พรมกระดุม 5D นะครับ อย่างนี้ เบาะ3แถว7ที่นั่งนั่งได้จริงแล้วก็แอร์3แถวด้วยนะครับ ล้อแม็กขอบ20ชบาเทียดีแล้วนี่ดูคัสซีเช็คศูนย์ได้เลยครับประวัติศูนย์ประวัติสวย มีกุกันโคลนด้านหลังมาด้วยนะคันนี้นะครับ เจ้าของเดิมค่อนข้างจะรักรถรักษารถเป็นอย่างดีนะ น็อตกระโปรงหน้าหลังไม่มีขยับเขยื้อนครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝาท้าย เม็ดอาร์คไล่กันเลยนี่เม็ดอาร์คเดิมนะครับไม่เคยทำสีเลย นี่ น็อตฝากระโปรงหลังเดิมๆนี่ไม่เคยถอดนะครับ รีบจับรีบจองกันให้ทันนะครับคันนี้ผมบอกเลย ราคาเล้าๆเลย 939,000 ซื้อสดแวต7ค่าดำเนินการ 10,000 บาทนะครับ เนี่ยตัวนี้แต่งมานะ ลูกค้าซื้อมาใส่เองกันรอยด้านหลัง กันชนท้ายสวยๆเลยเดี๋ยวผมช้อนดูด้านล่างให้นิดนึง ช่วงล่างใหม่ๆไม่มีสนิมนะครับนี่ คุณลูกค้าดูกัน สวยทุกจุดนะ บอกเลยคันนี้ จบครบในที่เดียวเลย Fortuner ช่วงล่างดีแน่นอนเพราะว่าเป็นช่วงล่าง TRD ช่วงล่างแต่งมาจากโรงงาน หนึบหนุบนุ่ม เกาะถนนนะครับเครื่อง 2008 ด้วยแรงสุดๆแรงม้าเยอะที่สุดแรง torque เยอะที่สุดขึ้นเขาลงเขาเนี่ย ดีมากครับผมใช้อยู่นะผมพูดตรงๆเลยตัวเครื่อง 2008 เนี่ย ค่อนข้างจะวิ่งดี torque ดี 2004 มันจะแบบเวอร์ๆนิดนึงครับเบาๆลงไปนิดนึง torque มันจะไม่เหมือน 2008 ลูกสูบเท่ากันนะ แต่ในห้องเผาไหม้เนี่ยก็คือชักยาวก้านยาวกว่าเดิมบางคนไม่รู้ว่าเครื่อง 2008 ลูกสูบใหญ่กินน้ำมันจริงๆลูกสูบเท่ากันนะครับแต่ห้องเผาไหม้เนี่ยมันยืดไปอีกนิดนึงเป็นชักยาวนะครับ ทำให้มีกำลังเพิ่มมากขึ้นเป็น 2,800 ซีซีนะครับ ดูตัวนี้ครับ ใหม่ๆล้อแม็กใหม่ๆยางหนาตึบเลยครับ รถยนต์อเนกประสงค์7ที่นั่งนะสามารถนัดดูรถทดลองขับได้ที่ซอยเสรีไทย68แต่คันนี้เตือนอีกรอบรีบจับจองกันให้ทัน ไปไวแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องดูภายใน รถภายในห้องโดยสารดูเลขไมล์กันนะครับ มาสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์กันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมดูเลขไมล์ก่อนเลยเลขไมล์ 44,830 กิโลนะครับ ข้างในใหม่กิ๊บนะครับผมบอกเลย มีกล้องหน้าหลังเลยนะนี่มีกล้องหน้าด้วยของโตโยต้าแท้เลยอันนี้ นะครับ ฝ้าใหม่ๆใสๆเลยคอนโซลหน้าใหม่กิ๊บผมบอกเลยนี่ มีลำโพง JBL มาให้ด้วยนะคอนโซลหน้าใหม่ๆแบบนี้เลย tweeter ลำโพง JBL ชุดใหญ่เลยนะ หน้าจอแบบสัมผัสมีกล้องถอยนะครับอันนี้ กล้องถอยชัดแจ๋ว แอร์เป็นแบบออโต้นะครับ ตัวนี้เกียร์ออโต้ เป็นลาย Kevlar นะเนี่ยของจากโรงงานนะครับ ไม่ได้แต่งเพิ่ม เป็นลาย Kevlar นะทั้งคันเลย มี cruise control นะครับอันนี้ cruise control ยังไม่แกะพลาสติกออกเลย มี Tiptronic นะ ปรับพวงมาลัย ปรับเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะครับผม ด้านหลังกว้างขวางแอร์เย็นเจี๊ยบ ไมล์40,000คุ้มแน่นอน รถไม่น้อย รถสวย ราคาต่ำไปจากป้ายแดง 1 ล้านบาท ถ้วนๆเลยนะครับ 1 ล้านบาท ราคาขาย 939,000 ถือว่าถูกมากนะ คุ้มค่า ซื้อรถมือสองต้องซื้อแบบนี้ครับ มันห่างไปเป็นล้านเลยแล้วไมล์40,000เนี่ย ชัดเจนเลยครับ หน้าจอสัมผัสนะ Audio Power นะชัดเจนนะ ปรับเสียง ปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปรุ่นสีปีใหม่ในวันนี้ที่รีวิวให้ดูกันนะครับ ผมมาสรุปรุ่นสีปีใหม่นะครับ วันนี้ที่รีวิวให้ดู Toyota Fortuner 2.8 TRD Sportivo เลขไมล์40,000 กิโลนะครับขับเคลื่อน 2 ล้อ รถปี 2019 รถสวยกริบเลยนะครับน็อตหน้าหลังเดิมไม่มีขยับเขยื้อน เลขไมล์เพียง 40,000 กิโล ราคาขายอยู่ที่ 939,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์กันไปได้ ผ่อนอยู่ที่ 16,000 บาทตลอดอายุสัญญานะครับ ใครสนใจ TRD ปี 19 เป็นเวอร์ชั่น 2 นะครับ คันนี้ ทักแชทหรือโทรมาหาผมได้ที่เบอร์เดียวเลย 0912229932 นะครับ ก่อนจบคลิปดีๆ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ในคลิปดีๆ คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ